สวัสดีค่ะมาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราจะพามาสมัครพร้อมเพย์ในโทรศัพท์กันนะคะ ซึ่งเราจะเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมผูกพร้อมเพย์ไว้รอรับส่วนลดนะคะ ในส่วนค่าเทอมของนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ในส่วนของกระทรวงอุดมการศึกษานะคะ วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ในตอนนี้สำหรับน้องๆท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เราก็สามารถทำได้ด้วย2วิธีนะคะ ก็คือเราจะไปติดต่อที่ธนาคารก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาสมัครเองในโทรศัพท์มือถือนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เราจะพามาสมัครในส่วนของธนาคารกรุงเทพกันเนาะเพราะว่าเราใช้ของกรุงเทพนะคะสำหรับท่านใดที่ผูกพร้อมเพย์เสร็จแล้วก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆนะคะ ในส่วนของการผูกพร้อมเพย์เนี่ยเราจะดำเนินการผูกด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็บัญชีที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าบัญชีตัวนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวนะคะ เราจะต้องไปยกเลิกกับธนาคารนะคะ ยกเลิกแล้วก็ใช้บัญชีตัวที่เราเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะ เรามาดูในส่วนของกรุงเทพได้เลยนะคะ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะคะ ให้เราเลือกตรงนี้ค่ะที่ เพิ่มเติมนะคะ ส่วนเพิ่มเติม ตรงสีแดงๆตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกมาที่เพิ่มเติมนะคะ อันนี้เราสามารถผูกพร้อมเพย์ได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปที่ธนาคารนะคะ เราก็มาเลือกตรงพร้อมเพย์ตรงนี้ได้เลยค่ะ พร้อมเพย์ตรงนี้นะคะ แล้วให้เราคลิกไปเลยค่ะ เราก็จะใส่รหัสเนาะใส่รหัสความปลอดภัยของเราก่อนจะสแกนด้วยลายนิ้วมือหรือว่าจะเป็นรหัสก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกลงทะเบียนนะคะ ในกลุ่มตรงนี้ก็คือเรายังไม่เคยผูกบัตรประชาชนด้วยเรายังไม่เคยผูกพร้อมเพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่ามือถือนะคะ เราก็สามารถเลือกการลงทะเบียนได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องกดยอมรับกันก่อนนะคะ ก็อ่านข้อตกลงในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะคะ เราก็กดมา ต่อไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้ สำหรับหน้าจอตรงนี้ของเหยานะคะเหยาเองเคยผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ตั้งแต่ปี 59 แล้วนะคะ ตั้งแต่พร้อมเพย์มาใหม่ๆเนาะซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการผูกพร้อมเพย์ตั้งแต่ตอนขั้นตอนแรก แต่ว่าตอนเนี้ยเราใช้เป็นแล้วเราก็เลยคล่องแล้วแหละว่าผูกพร้อมเพย์หรือว่าอันเนี้ยนะคะที่บัญชีของเสี่ยวเหยาก็คือเป็นการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ กับบัญชีตรงนี้ เราจะเปลี่ยนบัญชีตรงนี้ไปใช้เป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกของเราเราก็ใช้บัตรประชาชนของเรานี่แหละนะคะ จากนั้นให้เราจะเลือกเปลี่ยนบัญชีก็ได้ แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยผูกเลยนะคะ ก็ไม่ต้องดูหน้าตรงนี้เนาะก็จะมาจอตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น ติ๊กด้วยบัตรประชาชนหรือว่ามือถือนะคะ ก็คือ บัตรประชาชนของเราอันนึงของเรานะคะ สามารถผูกพร้อมเพย์กับธนาคารได้1ธนาคารนะคะ เบอร์มือถือของเราก็เหมือนกันได้กับธนาคารสรุปแล้วเราก็จะได้2ธนาคารนะคะ ถ้าเราเลือกผูกพร้อมเพย์ทั้ง2แบบ แต่ว่าเราไม่สามารถใช้บัตรประชาชนกับมือถือใช้ได้ในธนาคารเดียวกันนะคะอันนี้เราก็ขอให้น้องๆนะคะ ใช้ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพร้อมเพย์ของเราเราจะฟิกตรงนี้บัตรประชาชนกันก่อนนะคะ ให้เราติ๊กที่บัตรประชาชนนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีที่เราเลือกนะคะ เราก็สามารถ ก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราตรวจสอบข้อมูลนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ เราผูกกับบัญชีธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชีอะไรก็ให้เราใส่ไปแล้วเนาะ จากนั้นก็ให้เรากดยืนยันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ ให้เรานะคะสำเร็จแล้วลงทะเบียน ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนสำเร็จแล้ว จากนั้นเราก็สามารถทำการทดลองโอนเงินก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะมาที่หน้าจอตรงนี้ค่ะ เติมเงิน นะคะ เราก็จะโอนสัก 10 บาทหากันก่อน แล้วก็จะขึ้นว่าเรามีการโอนพร้อมเพย์นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ในการผูกพร้อมเพย์รอ นะคะ ส่วนลดจากมหาวิทยาลัยนะคะ 50% ที่กระทรวง อุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสนับสนุนในส่วนของมหาวิทยาลัยก็ 20% ของอว อีก 30 นะคะ รวมก็จะเป็น 50% นะคะ เดี๋ยวก็เตรียมความพร้อมที่จะโอนให้กับนักศึกษาในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้นักศึกษาเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมเพย์การไว้รอกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ